โอปอล์แจงดราม่าดูถูกแม่ค้า เคยเป็นประเด็นร้อนสุดๆหลังมีดราม่าจากกรณีพิธีกรนักแสดงชื่อดังอย่างโอปอล์ ปาณิสรา อารยสกุลได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันเปิดตัวของภาพยนตร์ผู้กำกับเพื่อนซี้เติ้ลแต่โอปอล์ดันหลุดปากพูดคำว่าต่ำบนเวทีกับชมพู่อารยาซึ่งรับบทแม่ค้าในเรื่องทำให้ถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์หนักมากจนต้องออกมาชี้แจงขอโทษขอโพยกันยกใหญ่เลยทีเดียวโดยขณะนั้นโอปอล์ ปาณิสราเผยว่าคำถามในข้อนั้นเกี่ยวกับคาแรคเตอร์เจน้ำซึ่งในความหมายของปอคือตัวละครในเรื่องซึ่งใช้ชื่อว่าเจน้ำไม่ได้หมายถึงเจน้ำซึ่งเป็นบุคคลที่พวกเรารู้จักและมีตัวตนอยู่จริงการใช้คำว่าต่ำนั้นด้วยความสัตย์จริงปอหมายถึงเติ้ลผู้กำกับค่ะด้วยความสนิทและสนุกปากมากไปหน่อยของปอทำให้การสัมภาษณ์ข้อนั้นและข้อก่อนหน้านั้นปอพูดหลายครั้งว่าเติ้ลสามารถดึงเรื่องราวภายในจิตใจของทุกคนออกมาได้โดยคำว่าต่ำที่ปอพูดออกมานั้นไม่ได้หมายถึงเจน้ำบุคคลใดหรืออาชีพใดอย่างที่หลายท่านเข้าใจแต่หลังจากดูคลิปปอรู้สึกแย่กับตัวเองปอไม่ควรใช้คำนี้แม้ว่าจะสนิทกับเติ้ลแค่ไหนโดยเฉพาะในงานแถลงข่าวซึ่งมีคนจำนวนมากและสามารถเกิดความเข้าใจผิดได้หลังจากเห็นกระแสตอบรับนี้ช่วงดึกเมื่อคืนทางเราไม่ได้นิ่งนอนใจคนสำคัญที่สุดคนแรกที่เราต้องชี้แจงและขอโทษคือเจน้ำตัวจริงซึ่งเติ้ลผู้กำกับได้โทรไปคุยแล้วว่าจากคลิปในงานแถลงเราไม่ได้หมายถึงเจน้ำตัวจริงเลยแม้แต่น้อยและขอโทษถ้าคำพูดและการกระทำของเราทำให้เจน้ำกังวลใจสุดท้ายในฐานะพิธีกรงานแถลงวันนั้นปอขอยืนยันอีกครั้งว่าไม่ได้มีเจตนาจะใช้คำว่าต่ำในเชิงดูถูกดูแคลนกับอาชีพไหนหรือใครในการสัมภาษณ์แม้แต่นิดเดียวปอคือชาวบ้านซึ่งปัจจุบันปอเองก็เป็นแม่ค้าปอกังวลใจที่คำพูดของปอกระทบบุคคลใดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำให้คนเสียใจและเสียความรู้สึกปอขอโทษจากใจและขอน้อมรับความผิดนี้และจะเก็บเป็นบทเรียนเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นอีกขอโทษอีกครั้งจากใจค่ะโดยต้นตอของเรื่องนั้นมาจากเติ้ลผู้กำกับก็บอกว่าคาแรคเตอร์เจน้ำเป็นการรวมความเป็นแม่ค้าทั้งที่ผัดข้าวริมถนนและแม่ค้าออนไลน์ต่างๆไว้ด้วยกันต่อมาโอปอล์ ปาณิสราก็พูดสรุปว่าเชื่อว่าความเคี่ยวเข็ญของผู้กำกับจะออกมาเป็นความต่ำพอในระดับที่คุณต้องการและคืออรรถรสที่คุณต้องการทำเอาหลายคนสงสัยกับคำพูดและความหมายของคำว่าต่ำเพราะดูเหมือนโอปอล์ ปาณิสรากำลังเรียกและมองแม่ค้าไปในทิศทางที่ดูลบหรือเปล่านั่นเองขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsroom.info ขอบคุณค่ะ